เผยเมืองทองเตรียมส่งวีระเทพ-เอกนิษฐ์ทดสอบฝีเท้าที่ญี่ปุ่น มีรายงานเผยว่าเมืองทองยูไนเต็ดอดีตแชมป์ไทยลีก 4 สมัยเตรียมส่ง 2 ผู้เล่นตัวเก่งอย่างเตอร์วีระเทพป้อมพันธ์และบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญาบินทดสอบฝีเท้าที่ประเทศญี่ปุ่นกับสโมสรพันธมิตรอย่างอุราวะเรดไดมอนด์ทีมแชมป์ถ้วยใหญ่สโมสรเอเชียครั้งล่าสุดโดยเพจบีบางปะกงได้เผยว่าผู้บริหารระดับสูงของสโมสรกิเลนผยองยืนยันว่าเตรียมส่งนักเตะไปฝึกฝนทักษะฟุตบอลและทดสอบฝีเท้ากับทัพปีศาจแดงแห่งเอเชียเจ้าของแชมป์ ACL 2022 โดยทางอุราวะสนใจอยากทดสอบแข้งไทยอย่างจริงจังสองคนคือเจ้าเตอร์และเจ้าบุกหลังเคยส่งแมวมองมาสเกาและเห็นแววว่าทักษะฟุตบอลสามารถเล่นในลีกสูงสุดของญี่ปุ่นได้ อย่างไรก็ตาม นอกจากสองคนดังกล่าวแล้ว ยังมีผู้เล่นอีกคนของทีมเมืองทองยูไนเต็ดที่กำลังพิจารณาจะส่งไปฝึกฝีเท้าด้วย แต่ยังไม่มีการเปิดเผยชื่อว่าเป็นใคร โดยทั้งในรายของเตอร์และบุกจะบินไปประเทศญี่ปุ่นหลังจบฤดูกาลนี้ของศึกไทยลีก สำหรับผลงานรวมทุกรายการของวีระเทพป้อมพันธ์กับเมืองทองยูไนเต็ดในฤดูกาล 2022-2023 ลงเล่นไปแล้ว 31 นัด ยิง 1 ประตูกับ 6 แอสซิสต์ ส่วนผลงานของบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญา ลงเล่นรวมทุกรายการ 32 นัด ยิง 6 ประตูกับ 4 แอสซิสต์ โค้ชธงเซอร์ไพรส์ตั้งมือขวาคนใหม่บนถิ่นบีจีปทุม โค้ชธงธงชัยสุโกกีกุนซือคนใหม่แห่งทัพเดอะแรบบิทบีจีปทุมยูไนเต็ดประกาศแต่งตั้งลูกชายขึ้นเป็นมือขวาช่วยงานบนถิ่นบีจีปทุมยูไนเต็ด ธงชัยสุโกกีแต่งตั้งหัสดินสุโกกีลูกชายเข้ามาทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยโค้ชที่บีจีปทุมยูไนเต็ด เฮดโค้ชวัย 49 ปีเพิ่งจะพานครปฐมยูไนเต็ดขึ้นนำจ่าฝูงที่ 2 เพียงครั้งเดียวพร้อมกับคว้าแชมป์ทันทีเลื่อนชั้นขึ้นสู่ลีกสูงสุดของไทยเป็นครั้งแรกในรอบ 14 ปีก่อนจะเซอร์ไพรส์เปิดตัวเป็นกุนซือคนใหม่ของบีจีปทุมยูไนเต็ด สำหรับหัสดินหรือแอนฟิลด์ลูกชายวัยเพียง 22 ปีผู้ช่วยมือขวาโค้ชธงบนถิ่นบีจีปทุมเคยผ่านการค้าแข้งลีกอาชีพในตำแหน่งผู้รักษาประตูเหมือนผู้เป็นพ่อแต่เพิ่งประกาศแขวนถุงมือเมื่อปลายปีที่แล้วและเรียนจบโค้ชระดับ B License แล้วทั้งนี้โค้ชธงธงชัยสุโกกีจะคุมทัพบีจีปทุมยูไนเต็ดประเดิมเกมแรกเปิดบ้านพบทัพฉลามชลชลบุรี FC ณ ส่งท้ายไทยลีกในวันที่ 12 พฤษภาคมนี้